สวัสดีทุกท่านท่านผู้ชมที่ดีด้วยนะครับ วันนี้ผมทำรถที่มันไม่ใช่เกมนั้นนะ คนละรถกัน นี่เหมือนไหมเหมือนไหมคันเดียวกันเลยผมลงจากหมด แล้วผมก็โหลดรูปมันมาด้วย นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเอ่ย มันเหมือนเบอร์ บ้ามันไม่ใช่รถซิ่ง รถสวยไหม ปึ้ง บึ้ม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  บึ้นไปแล้ว วิว เบรกเบรกเกิน เบรกเกิน เบรกเบรก เบรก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 ตูมเบรกเป็นไงล่ะตูมไป พังได้กันนะเพราะว่ามันไม่ได้ติดกัน ดูนะเอ้ยเอ้ยเกาะรถทำไมอ่ะ พวงมาลัยไหมเลือดเต็มตัว บัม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  ตูม เด็กเจ็บละ นี่รถซิ่ง มือมือมือ ไอ้ทุกคนรู้สึกว่า นี่หัวเราะคนนั่ง นั่งอะไรปะ ถ้านั่งถ้าที่นั่งมันเล็กเกินไปก็ทำใหม่ มันเล็กเกินไปนิดนึงนะแต่ว่ามันก็อุ้ยได้อยู่ได้ ไม่ แล้วไอ้แคบบี้ทำไมนั่งอย่างนั้นทำไม ไม่ชอบนั่งอย่างนี้ ไม่เอาครับไม่ชอบนั่งอย่างนี้ใช่ไหม เออ เขาเรื่อง ไฟ นี่ก็ทำมันเหมือนไฟไงดูนะดูนะ นี่ก็ทำให้มันเหมือนไฟ ได้ รถไปด้านหน้ารถไปข้างหลัง โอ้ย โอเค เหมือนกี่เปอร์เซ็นต์แล้วกันนะ สร้างไหนดิ ที่เราสร้างอะไรเดือดเกินเนี่ย เพราะว่าอะไรรู้ไหม คือผมก็ทำสปอยเลอร์ ข้างหลังมันเนี่ย แต่ว่าน็อตมันติดกับสปอยเลอร์ข้างหลังมัน คือผมเนี่ยต้อง save แล้วทิ้งต้องลบด้วยต้อง save แล้วลบต้อง save แล้วลบกว่าจะทำได้ นานมาก ก็ทำให้ทุกท่านดูด้วย พอคลิปก็มาทุกท่านก็แล้วนะ มันก็บื้นไปเลย ดาเบ ดาเบดา เอ้า ใครชนตูดเนี่ย ลอยแล้ว รถลอยลอยลอย เบรกก่อนได้ไหม ฉันก็เบรกก่อนนี่เบรกก็เบรกไปนี่ โอ้ ตึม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  อะ โอเค นี่ ที่ผมต้องทำเป็นแบบนี้ก็คือเนี่ย เดี๋ยวนะเป็น ตัดต่อไม่งั้นภาพมันจะเป็นแนวตั้ง นี่นี่ นี่นะ นี่นี่นี่ นี่ มันมีนี่อยู่ นี่ผมจะถ่ายอย่างเงี้ย คือผมไม่รู้ว่ามัน ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงผมจะทำยังไงตามมาเลย เอา เหมือนไหม สร้างนานกันแล้วนะ ไทยล้อมจริงพี่ก็ไม่รู้ แมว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  เบื่อ ไม่ไงอ๋อโอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยทุกคน อะไรวะเนี่ย เฮ้ยงง อะไรกันเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยโอ้สุดยอดสุดยอด เยี่ยมไปเลย ดี ไม่ เอ๊ะ ดูดิ เป็นไรนี่ ไม่เห็นแต่น็อตแต่ทุกคน
ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีของเรา
เอ๊ะ
ได้มีโอกาสพูดคุยกับชาว
เอ๊ะ เอ๊ะ
ชื่อว่าคุณ
เอ๊ะ
พร คนที่
เอ๊ะ
บอกว่าตอนแรกไม่
เอ๊ะ
หลังจากมีการไอที
มือ
ตายแล้ว และไม่สามารถมีรถตำรวจเข้ามาสืบสวนฟังเสียงคุณ
มันก็พังได้นะ แต่ปรับให้มันเป็นระดับ10เลย
มีบ้านหลังหนึ่งเขากินเลี้ยงฉลองกันด้วย แต่เป็นคนตัวเล็กๆผอมๆอะ แต่ไม่ได้เห็นแน่ชัดนะคะ เพราะว่ามันมืดมากค่ะตอนกลางคืน
มันพังได้กัน พังแบบ
ได้ยินแต่เสียงตะโกนตอนยิงอะนะคะ
ไม่เละ ไม่เละไม่ใช่เละ
แบบฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะเพราะว่ามันไกล
มาก่อน
ยิงโต้ตอบอยู่ค่ะเห็นรถตอนรถ
คุณผู้ชมครับขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะวันนี้หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ยเขาเปิดปฏิบัติการในการปิดล้อม
ดูนี่นะ ไม้มายากลเสกอะไรก็ได้
ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเองยังไปเจอความจริงในงานศพของสารวัตรเนี่ยนะฮะที่น่า
ที่คุณอยากเอา แต่มันเสกอะไรไม่ได้ทำไม
ว่าวันนี้ครอบครัวสารวัตรเขาสูญเสียแบบนี้
มันโกง
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชม
ต้องอัปเดตนี่ดูนะดูนะ ปุ้ม ไม่เหลือ เป็นไงเป็นไง ไม่เหลือ เอามาติดกันไม่ใช่แหละ แล้ว นี่ไม่เหลือ นี่ลองว่างไหม เอออะไรไปเลย เอ้ยอย่า พังว่างคงจะดีนะ ไปพัง
คุณพ่อนะคะคุณแม่คะ
โอ้สามารถได้ดู
คือลูกอยาก
ตีลังกาไป ตีลังกาหนึ่งวัน ทุกคน พอรถมันคว่ำบ่อยๆมันก็เป็นอย่างเงี้ยรถมันจะแข็ง ไม่สามารถกลับไปหน้าต่อได้
แล้วเห็นบอกว่า
ได้
ครึ่งเนี่ยนะฮะ ก่อนหน้านี้
ไหนก็จะพูด อะไรเนี่ย
รู้ไว้ว่าตอนที่ก่อนเขาจะต้อง
เฮ้ย ตกใจหมด
วัดเองศพตัวเองเลยนะฮะ
หาอะไรผ่านไป
ทุกวันนี้
เย้โมโหเลยนะฉันโมโหเลยนะ
ต้องมาสูญเสีย
เย้ นั่นโมโหมันเวียนหัววะเนี่ย
จริง
ทิ้งแม่งเลย
ที่เราดูร้องไห้
ไม่ไหวแล้วนี่ก็แลกใช่ไหม
ที่วันนี้ลูกชายเสียชีวิต
เอาแล้วเราใช้เป็นไร
เลือดยศแต่ไม่คุ้มหรอกนะ ต่อให้ตำรวจเขาจะเอาเงินมาให้แม่
แล้วก็ดูรถคันนี้นะตู้ไม่เหลือ ไม่เหลือไม่เหลือจงไม่เหลือ จงไม่เหลือให้หมด นี่ นี่ พังหมด นี่ไปเลิกก็ได้ไปให้อู เอ้ยมันพังหมดวะ เออ นี่ นะ บอกได้มันพังได้พี่ไม่ให้มันติดกัน
อยากเห็นหน้าคนร้าย ถ้าไม่โดนวิ
อันนี้ก็เหมือนกันเริ่ม แต่มีตัวเชื่อมน้อยมาก
13ให้เป็นคนดี
แล้วมันก็พังได้หน่อยเออ นี่เป็นยังไง เป็นยังไง นี่เป็นยังไง
เคยยึดยาบ้ามาแล้วด้วย
ก่อนหน้านี้จับได้ 14 ล้านเม็ด
4 ล้านเม็ดฮะ แล้วตอนที่
เดือนเนื้อ
ไปเนี่ยอีก4
อันนี้นะ นี่ดึงออกมาหมด นี่เป็นยังไงอ่ะเป็นยังไงอู้ที่นั่ง เป็นยังไงนักหนาเนี่ยเอ้าส่งผิดอัน เอาผิดอัน ไอ้นี่มันปูนมาจากไหนวะ นี่ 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 โอ้โห เละ จบ